แฟนคลับแห่ต้อนรับตงตงนะฮะออกงานครั้งแรกหลังเลิกราแฟนสาว หลังจากที่ตงตงกฤษกรเลิกลากับเบสรักวนีนะฮะเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ถ้าจำกันได้ช่วงนั้นนะฮะนักร้องนักแสดงหนุ่มเจอพายุคำถามจากบรรดาแฟนคลับที่ติดตามความรักของทั้งคู่นะครับว่าตงตงเป็นต้นเหตุที่ทำให้ความรักครั้งนี้จบลงหรือเปล่า ซึ่งตงตงก็ได้เก็บตัวเงียบไม่ได้ออกมาตอบคำถามแต่อย่างใดตลอดระยะเวลาเกือบ 2 เดือนนะฮะล่าสุดหากใครได้เห็น IG Story ของตงตงนะครับก็คงสบายใจมากขึ้น เนื่องจากหนุ่มวัย 27 ปีนะครับตงตงได้โพสต์รูปขณะเจ้าตัวล้อมรอบไปด้วยแฟนคลับกลุ่มหนึ่งนะครับประมาณ 20 คน ซึ่งทีมข่าวทราบว่าทั้งหมดเจอกันในงานฉลองครบรอบ 3 ปี ของคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งที่เดอะมอลล์โคราชนะครับเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมานั่นเอง โดยมีแฟนคลับมารอรับตงตงด้วยความอบอุ่นนะครับกิจกรรมภายใน